สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Suntareeya Charayotha นะคะ รหัสพนักงานค่ะ 27386 ตำแหน่ง IBM ค่ะทำงานอยู่ที่หน้าร้าน Market Village สุวรรณภูมิ ID ร้าน 1831 ค่ะ วันนี้ค่ะจะมารีวิวนะคะลูกค้าเป็นหูฟังค่ะลูกค้าตอนนี้ทางหน้าร้านเบฟอนของเรานะลูกค้าจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยค่ะลูกค้าตัวนี้ค่ะลูกค้าจะเป็นหูฟังแบบมีสายนะลูกค้าก่อนอื่นนะลูกค้าร้านเบฟอนของเราขายอุปกรณ์เสริมมือถือค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเคสโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์เสริมต่างๆค่ะลูกค้าครบจบในที่เดียวต้องร้านเบฟอนของเราค่ะลูกค้าและที่สำคัญตอนนี้ค่ะลูกค้าร้านเบฟอนของเรามีบริการงานลูกค้างานซ่อมค่ะลูกค้าตรวจเช็คสภาพเครื่องฟรีถึง 12 รายการเปลี่ยนแบตเป็นจอราคาเริ่มต้นพิเศษเพียงแค่ 1,100 บาทเท่านั้นรับประกันสูงสุดถึง 18 เดือนค่ะ ร้านเบฟอนสาขามาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมินะลูกค้าอยู่ตรงบริเวณที่ตั้งศูนย์ไอทีชั้น 2 เดินบันไดเลื่อนมามองทางด้านขวามือเจอร้านเบฟอนของเราเปิดบริการทำการ 10 โมงตรงจนถึง 3 ทุ่มเปิดทุกวันโดยที่ไม่มีวันหยุดค่ะ วันนี้ค่ะจะมาไลฟ์นะคะลูกค้าเป็นหูฟังแบบมีสายของ King Kong นะลูกค้าตัวนี้จะเป็น M20 นะลูกค้าราคาปกติ 290 บาท ตอนนี้ทางหน้าร้านเบฟอนของเรานะลูกค้า ไหน 220 บาทเห็นหรือเปล่า 290 บาท ตอนนี้ทางหน้าร้านเบฟอนของเรานะลูกค้านี่เลย จัดโปรโมชั่นลดอยู่เหลือเพียงแค่ 125 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้ค่ะลูกค้าจะเป็นสายแจ็ค 3.5 ลูกค้าจะเป็นสายซิลิโคนค่ะลูกค้า มี2สีให้คุณลูกค้าเลือกนะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นสีดำและก็สีขาวนะลูกค้าตัวนี้ค่ะลูกค้าจะสามารถคุยได้นะลูกค้าเป็นแจ็ค 3.5 ตัดเสียงรบกวนได้ค่ะลูกค้าสามารถเอาไปประชุมนะลูกค้าเสียบใส่โน้ตบุ๊กได้เลยค่ะลูกค้าตัวนี้ค่ะลูกค้าจะมีไมค์ในตัวด้วยนะคะลูกค้าตัวนี้ ในราคาพิเศษเพียงแค่ 125 บาทเท่านั้นรับประกันไปเลย 1 ปีเต็มๆค่ะลูกค้าตัวนี้นะลูกค้ามี2สีให้กับคุณลูกค้าเลือกนะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นสีขาวและก็สีดำนะลูกค้าตัวนี้จะเป็นสี ดำนะลูกค้าจะมีถ้าเกิดเป็นสีดำนะลูกค้าจะมีสีตัดนะลูกค้าเป็นสีเงินนะคะลูกค้าหรือว่าสีขาวจะเป็นสีทองนะลูกค้าตัดอย่างนี้เลยนะลูกค้าเหลือเพียงแค่ 125 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าตัวนี้เลย สายนะลูกค้าจะยาวถึง 1 เมตรค่ะลูกค้านี่เลย ตัวนี้นะลูกค้าสามารถเปลี่ยนเพลงนะลูกค้าเปลี่ยนเพลงหยุดเพลงได้ด้วยนะลูกค้าสำหรับตัวนี้นะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้คุยโทรศัพท์ได้ค่ะลูกค้าฟังในที่ประชุมก็ได้ค่ะลูกค้าตัวนี้ค่ะลูกค้าสินค้าของเรานะลูกค้ารับประกันไปเลย1 ปีเต็มๆนะค่ะลูกค้านี่เลย จะมีสินค้าของเรานะลูกค้า ผลิตนะลูกค้าที่นำเข้ามาขายก็คือเมนของคอมเซเว่นนะลูกค้าจะมีของแค่ร้านเบฟันของเรานะลูกค้าที่วางขายจำหน่ายแบบนี้แบบเดียวเลยค่ะลูกค้านี่เลย สายตัวพันนะคะลูกค้าเขาจะเป็นสายของฟล็อกนะคะเป็นของคิงคองนะลูกค้าตัวนี้เลย ลดราคาพิเศษเลยนะลูกค้าสำหรับเดือนนะลูกค้าเหลืออีกแค่ไม่กี่วันสุดท้ายค่ะลูกค้าโปรโมชั่นถึงแค่เดือนนี้เดือนเดียวนะลูกค้าจะหมดโปรโมชั่นแล้วนะลูกค้าหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาดูสินค้าของเราได้นะลูกค้า สินค้าของเรานะคะจัดโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง 50%ทั้งร้านค่ะลูกค้า อย่าลืมนะลูกค้าครบจบที่จะต้องร้านเบฟอนของเราค่ะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเคสโทรศัพท์มือถือ power bank สายชาร์จนะลูกค้า ที่ตั้งไมค์ไลฟ์สดและตอนนี้ค่ะลูกค้าสินค้าของเราเข้ามาใหม่เยอะแยะมากมายค่ะลูกค้า ร้านเบฟอนสาขามาร์เก็ตวิลเลจสุภูมิบริเวณที่ตั้งอยู่ตรงบริเวณศูนย์ไอทีชั้น2เดินไปเลื่อนมามองด้านขวามาเจอร้านเบฟอนของเราเปิดเวลาทำการ 10โมงตรงจนถึง3ทุ่มเปิดทุกวันโดยที่ไม่มีวันหยุดค่ะลูกค้า หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาดูได้สินค้าที่หน้าร้านของเราได้นะลูกค้า นี่เลยนะลูกค้า สินค้าของเรายก รถเยอะแยะมากมายค่ะลูกค้า หรือว่าจะเป็นสายชาร์จนะคะ ราคาเริ่มต้นพิเศษเพียงแค่ 75 บาทเท่านั้น หูฟังค่ะลูกค้าลดสูงสุดถึง 50%ราคาเริ่มต้นพิเศษเพียงแค่ 125 บาทเท่านั้นค่ะติดฟิล์มเคสโทรศัพท์มือถือ iPad แท็บเล็ตนะลูกค้าลดโปรโมชั่นลดสูงสุดถึง 50%ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะลูกค้าก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะลูกค้าว่าอาทิตย์ต่อไปเราจะมารีวิวอะไรนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ